สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 เจอกันวันอังคารที่ 24 มิถุนายน เราจะมาเรียนกันในวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนการไหว้ 3 ระดับกันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเรียนรู้การไหว้กันเลยค่ะ การปฏิบัติในท่าไหว้เนี่ยประกอบด้วยกริยา 2 ส่วน คือ 1 คือการประนมมือนะคะ และ 2 ก็คือการไหว้หรือการกราบนั่นเอง การประนมมือเรียกว่าอัญชลีนะคะ เป็นการแสดงความเคารพโดยประนมมือเนี่ยให้มือสองข้างชิดกันนะคะ ฝ่ามือประกบกันแนบระหว่างอก ปลายนิ้วเนี่ยเฉียงขึ้นพอประมาณนะคะ แขนแนบลำตัวนะลูกนะ ไม่กางศอกนะคะ ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเลยนะคะ ใช้ในการสวดมนต์ รับพรจากผู้ใหญ่ แสดงความเคารพผู้เสมอกัน หรือว่าเคารพผู้ที่อาวุโสกว่านะคะ การไหว้หรือวันทนา มีการไหว้แบบ 3 แบบที่เราจะไปเรียนกันค่ะ แบบแรกค่ะ เป็นการไหว้พระนะคะ ได้แก่ไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมถึงปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานนะคะ โดยประนมมือ แล้วยกขึ้นพร้อมค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือเนี่ยจะรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบส่วนบนของหน้าผากแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค้อมลง นี่คือการไหว้พระหรือไหว้ปูชนียวัตถุนะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆลองฝึกค่ะ เด็กๆลองฝึกตามครูเลยนะคะ ประนมมือขึ้นมาค่ะ ยกขึ้นนะคะ ให้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยแตะตรงระหว่างคิ้วนะคะ มือที่เหลือนะคะ ชิดหน้าผากแบบนี้แล้วก็ก้มลงไปนะคะ แบบนี้คือการไหว้พระนะคะ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมถึงปูชนียวัตถุนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างการไหว้ ผู้หญิงก็ต้องย่อลง ผู้ชายก็ต้องค้อมตัวลงไปนะคะ ตามตัวอย่างเลย ต่อไปค่ะ การไหว้ระดับที่ 2 ค่ะ เป็นการไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโสนะคะ ได้แก่ ปู่ย่า ตายาย พ่อแม่ ครูอาจารย์ หรือว่าผู้ที่เราเคารพนับถือนะคะ โดยประนมมือ แล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูกนะคะ ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว เมื่อกี้ไหว้พระสงฆ์ขึ้นข้างบน ต่อไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่อย่างนี้นะคะ แบบนี้ ลดลงมา นิดนึงนะคะ เมื่อกี้ปลายนิ้วโป้งเนี่ยอยู่ระหว่างคิ้ว พอพ่อแม่ปุ๊บอยู่ระหว่างจมูกอยู่ตรงจมูกนะคะ แล้วก็ไหว้ ค้อมลงไปนิดนึงนะคะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ ฝึกตามครูไปเลยนะคะ ไม่ต้องนั่งดูเฉยๆนะ ลองดูฝึกตามแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาสอบการไหว้3ระดับกันนะคะ เห็นไหมคะ ดูตัวอย่างการไหว้ แบบนี้เลยนะคะ การไหว้ระดับที่2คือไหว้พ่อแม่นะคะ ผู้ใหญ่ต่างๆ ต่อไปนะคะ ระดับสุดท้ายค่ะ เป็นการไหว้บุคคลทั่วๆไปนะคะ บุคคลที่เคารพนับถือ หรือผู้มีอาวุโสกว่าเล็กน้อยก็คือประนมมือ แล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจะรดปลายคาง แล้วปลายนิ้วแนบปลายจมูก แบบนี้ลดลงมาอีกหนึ่งระดับค่ะดูนะคะ ให้หัวแม่มือเนี่ย หัวแม่มือจะรดปลายคางนะคะ แบบนี้ค้อมลงไป แบบนี้นะคะ หัวแม่มือต้องจะหลดอยู่ปลายคางแบบนี้นะคะ แล้วก็ค้อมลงไป เดี๋ยวเด็กๆดูภาพตัวอย่างกันนะคะ แบบนี้แล้วก็เอาไว้ใช้ไหว้บุคคลที่เราเคารพนับถือนะคะ หรือว่าอาวุโสสูงกว่าเล็กน้อยนะคะ เช่นป.1 ป.2 ทำความเคารพหรือว่าคารวะธรรมพี่ป.4 5 6 นะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าดูตัวอย่าง มาดูชิ้นงานของเรานะคะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ย นำคำทั้ง3คำในกรอบเล็กๆเนี่ยไปเติมให้ตรงกับการไหว้ทั้ง3เหตุการณ์นะคะ จากนั้นระบายสีให้สวยงาม เวลาว่างที่เหลือให้เด็กๆฝึกการไหว้ทั้ง3ระดับนะคะ แล้วเราจะมาสอบกันในตอนเปิดเทอมนะคะทำเสร็จแล้ว นักเรียนถ่ายรูปใบงานแล้วก็ส่งคุณครูด้วยค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ